โอ้ย เขาบ่เอาดอก บอกจังซี่นะ บ่เอาจังซี่นะ มันเฒ่า น้อง พอแล้ว อุ้ย ว่า อุ้ย มัน
สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ปลายเดือนสิงหาคม ฤดูหาเห็ดก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ข้อยก็เลยนัดกับเซียนเห็ดไว้ว่าสิไปกินข้าวป่านำกัน รถไฟข้อยก็มาฮอดก่อนหมู่เนาะ ก็เลยมาถ่าเพิ่นอยู่หน้าปากทาง ผู้แรกที่สิมาฮอดนี่ก็คือคุณนายโหน่งเด้อจ้า คุณนายโหน่งนี่หาเห็ดเก่งคัก เก่งแน่เด้อจ้า คนที่สองนี่คือพี่นางน้อย พี่นางน้อยก็คือเซียนเห็ดอีกคนหนึ่งนะจ้า ต้องยอมรับเลยว่าเขาเจ้าหาเห็ดเก่งกันอีหลี ตอนนี้หลายๆประเทศในแถบยุโรปนี่ประสบปัญหาภัยแล้งเด้อจ้า ป่าแห่งนี้เป็นป่าที่ห่างจากปารีสมา 30 กิโลเมตร ก็ยังดูเขียวอยู่จ้า แต่ว่าถ้าแม่นผู้ใดสิมาเที่ยวป่าก็คือต้องระมัดระวังเด้อจ้า ห้ามดูดบุหรี่เด็ดขาด เพราะว่าถ้าแม่นเจ้าหน้าที่เจออาจสิถูกปรับได้เด้อจ้า มื้อนี้ก็จะหาเห็ดบ่ไกลจากรถไฟปานใดจ้า เพราะว่าตรงนี้คือเคยได้เห็ดเผิ้งหลายจ้า ก็เลยสิเข้ามาเบิ่ง ก็มาพ้อจ้า เป็นเห็ดเผิ้งเฒ่าแล้วจ้า เกิดเป็นอาทิตย์แล้ว ตอนนี้ก็คือถ้าแม่นเอาไปแกงก็คือสิละลายไปกับน้ำแกงพู้นล่ะจ้า เพราะว่ามันเฒ่าคัก อันนี้ก็คือถิ่มแล้วจ้า กินบ่ได้แล้วจ้า เสียดายเนาะ อุตส่าห์เกิด แต่ว่าหั่นมันก็เกิด เลือกเกิดอยู่ในคลองเลยจ้า เพราะว่าในคลองมันยังมีน้ำ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ สังเกตว่าตามบริเวณรอบๆนี่มันสิแห้งคักแห้งแน่จ้า หม่องนี้คือกันจ้า นี่ก็แห้งจ้า แต่ก็เลยได้เห็ดที่มันมักความแห้ง ก็คือเห็ดเผิ้งแม่มดจ้า หรือว่าฝรั่งเศสสิเอิ้นว่า Boletus rouge คือเห็ดเผิ้งขาแดงอะจ้า แล้วเดินมาสักพักหนึ่งเฮาก็สิมาพ้อคือกันจ้า เป็นเห็ดเผิ้งคือกัน แต่ว่าเป็นเห็ดเผิ้งแม่มดจ้า แต่ว่ายังน้อยๆอยู่ แบบนี้จ้ะ คือกำลังแซ่บ เพราะว่ามันสิกรุบกริบ มันสิบ่เฒ่า ถ้าแม่นดอกบานนี่ ถ้าแม่นเห็ดบานคือบ่แซ่บเลยจ้ะ ของเมืองนอกอะ คือฝรั่งอาจสิกินอยู่ แต่ว่าเฮาบ่กินจ้า